รอนานมากนะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเด่นชัยก็กำลังมานะครับ ตอนนี้รถล่าช้ามาหนึ่งร้อยกว่านาทีนะครับ เกือบสองชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยที่รถล่าช้ามา ก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าทำไมรถถึงล่าช้าเยอะขนาดนั้น ด่วนห้าหนึ่งก็ล่าช้าเช่นกัน เก้าห้าห้าด้วยนะครับ ก็พอถ่ายหนึ่งศูนย์เจ็ดเสร็จปั๊บก็เจอสองขบวน คือด่วนห้าหนึ่งกับรถพิเศษช่วยการโดยสารขบวนที่เก้าห้าห้านะครับ จะมาดูสิครับว่าผมจะได้นอนตีสี่กว่าหรือเปล่านะครับนะกำลังเร่งเครื่องมานะครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเด่นชัย รถเร็วเที่ยวแรกของวันครับผม ที่จอดสถานีชุมแสงครับ หลังจากที่จอดชุมแสงไปแล้วนะครับ จะไปจอดทีมที่บางมูนาค ตะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนองตม พิชัย ท่าสัก อุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ และเด่นชัยนะครับ โอเค มาแล้ว รอมาเกือบสองชั่วโมงนะครับ นะ มีตั๋วเชิญมารอได้เลยนะครับ นะ โอเค มาแล้วครับ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพเด่นชัย เสียเวลามาเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ นะ เราจะไปถึงเด่นชัยประมาณเจ็ดโมงกว่า โอเค มาแล้วครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด มีตั๋วมารอได้เลย เอาสตอมทางขบวนเช่นเคย หมายเลขอะไรวันนี้ สี่หนึ่งสี่เจ็ด อ่า นี่นะครับ เสียเวลามาเยอะมาก
ชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานี
เสียเวลามาเยอะเลยนะฮะ
ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้อง
อ่า นี่นะครับ หนาวมาก ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถขบวนเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดปลายทางสถานีเด่น
กรุงเทพเด่นชัยนะฮะ รถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ด เสียเวลามาเกือบสองชั่วโมง
มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ แต่เสียเวลามาเกือบสองชั่วโมงนะครับ เกิดการรออีกด้วยส่วนหนึ่ง โอ้ คนก็ลงเยอะพอสมควรนะเนี่ย เพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบเนาะ พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดเขาก็จะเดินทางเยอะกว่านี้อีกนะครับ คนจะเดินทางเยอะกว่านี้อีก
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก
อ่า ที่นี่ชุมแสงครับ
ตะพานหิน พิจิตรและพิษณุโลก
อ่า
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
โอเค
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
หนาวมาก
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ
ผู้คนก็เดินทางเยอะนะครับ แน่นทุกที่นั่ง
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ถึงรถจะเสียเวลามาก็เหอะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และได้ประทับอีก
นะครับ อ๋อ <laughs> จะมีคนลงครับ ใช่ไหมอ่าลงมาแล้ว กำลังเร่งทำเวลาอยู่นะฮะเพราะว่าเสียเวลามาเยอะมากหนึ่งร้อยกว่านาที เวลามันลดหรือเพิ่มไม่รู้นะฮะเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเนาะ อ่าคนแน่นมากนะฮะ โอ้ นี่นะครับตั๋วยืนยังมีเลย แต่มีไม่เยอะอ่า นี่นะครับโห คนเดินทางเยอะมาก นี่นะฮะเที่ยวแรกของวัน โอ้ เยอะเยอะ เยอะอยู่นะ ทำไปเล่นปะ อ่า โอเค ไปอย่างสวยงามฮะเหลือสองขบวนคือด่วนห้าหนึ่งกับเก้าห้าห้ารอดูได้เลย โอ้เสียเวลามาเยอะ